ค้อนนิรภัยติดรถยนต์ที่ควรมีไว้เวลาฉุกเฉิน เวลาที่เราขับรถไปนะครับ อาจจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ เสียหลักลงข้างทาง ประตูเปิดไม่ได้จำเป็นต้องมีการทุบกระจก หรือว่าเราไปเจอรถเพื่อนร่วมทางเนี่ยเกิดอุบัติเหตุ หรือว่ามีเด็กติดอยู่ในรถนะครับ ไม่สามารถออกได้เนี่ย เราก็สามารถใช้ตัวนี้นะครับในการทุบกระจกรถนะครับ เพื่อให้เด็กออกมาได้ช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ในรถได้เช่นกันนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้กับตัวเองก็อาจจะใช้กับรถของเพื่อนร่วมทางได้นะครับครูตังเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็เลยนำมาแนะนำพวกเรากันนะครับ อันนี้ครูตังก็สั่งมาติดรถเอาไว้นะครับ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ นะครับ ซึ่งตัวนี้เขาเรียกว่าค้อนนิรภัย นะครับอ่ะ วัสดุจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เล็กกระทัดรัดนะครับ ดีไซน์ก็โอเคเลย นะครับ เปิดมาด้านนี้มันจะเป็นตัวทุบกระจกนะครับเขาเรียกค้อนทุบกระจกนะครับ ในกล่องเนี่ยมันจะมีตัวกระจก มาให้ด้วยเป็นไว้ test หนึ่งอันนะครับ เราใช้ตัวนี้นะครับในการกดเข้าไปนะครับ แล้วก็ดันลงไปเลยนะครับ มันจะทำให้กระจกเนี่ยแตกนะครับ เดี๋ยวครูตังขึ้นคลิปให้นะครับ มันไม่ใช่ค้อนทุบกระจกอย่างเดียวนะ อีกด้านหนึ่งมันจะเป็น ที่ตัดเข็มขัดนิรภัยนะครับ เพราะว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุรถเกิดเหตุต่างๆเนี่ย บางครั้งเข็มขัดนิรภัยมันจะปลดไม่ได้นะครับ เราต้องใช้ตัวนี้ในการตัดนะครับ ถ้าเราไม่มีคัตเตอร์เนี่ยใช้ตัวนี้ตัดได้เลยนะครับกรีดลงไปแบบนี้นะครับ ปาดลงไปแรงๆมันจะขาดเลยนะครับ แล้วก็จะสามารถออกไปจากรถหรือว่าช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยออกนอกรถได้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ควรมีติดรถไว้นะครับ เป็นอุปกรณ์ฉุกเฉิน นะครับ มีไว้ใช้ดีกว่าเวลาจะใช้แล้วไม่มีนะครับ เราสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ช่วยเหลือเพื่อนร่วมทางได้นะครับ มีตัวนี้มาให้ด้วยนะ ตัวยึดขาตัวนี้ เราสามารถ เอามายึดนะครับ มีกาว สาม เอ็ม มาเรียบร้อยนะครับ เอามายึดกับข้างนี้ นะครับ หรือว่าเราจะเอามาไว้ในเก๊ะนะครับ หรือว่าพกพานะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะไว้ในรถเลยนะครับ มันมีหูตัวนี้มาให้ด้วย นะครับ มีที่แขวนก็แขวนไว้ได้นะครับ ปิดกระทัดรัดนะครับ ดีไซน์สวยงามนะครับ มีสองสี มีสีแดงกับสีดำ ใครสนใจนะครับครูตังปักตะกร้าไว้ให้นะครับ ราคา หนึ่งร้อยสิบห้า บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะครับ มีติดไว้เอาไว้ใช้เวลาฉุกเฉินนะครับ ดีกว่าเวลาฉุกเฉินแล้วไม่มีใช้นะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นความรู้เรื่องรถหรือผลิตภัณฑ์ดีๆอะไรมาแนะนำกันโปรดติดตามตอนต่อไปไปละบ๊ายบาย